วันนี้เรามานำเสนอเครื่องถ่วงล้อรถยนต์รุ่น 70BS HQ
โอเคครับวันนี้ก็เดี๋ยวจะมาอธิบายฟังก์ชันนะครับที่เขาเพิ่มขึ้นมาจาก 70 เดี๋ยวต้องอธิบายเริ่มต้นก่อนว่ามีอะไรมามั่งนะครับตัวอุปกรณ์ต่างๆนะครับก็จะเป็นเหมือนกันเลยนะครับก็จะมีตัวถ่วงให้นะครับแล้วก็ตัวจับศูนย์นี่แหละที่เขาเรียกกันนะ taper เนี่ยมีให้4อันตัวล็อกนะครับแล้วก็จะเป็นด้ามพลาสติกกันรอยนะครับกรณีที่ต้องยึดแน่นจากหน้าแม็กนะครับก็จะให้1ตัวนะครับค้อน1อันนะครับแล้วก็ก้ามปูนะครับก็คือเวอร์เนียนี่แหละครับวัดขอบ ก็เป็นมาตรฐานทั่วไปนะครับผมตัวหน้าจอเองเนี่ยเขาก็จะเป็นระบบ LCD มันก็จะเป็นจอแสดงภาพนะครับขึ้นมาแบบนี้เลยแล้วก็ตัวด้านล่างเนี่ยครับก็จะมีแผงควบคุมอยู่นะครับกรณีที่เราอยากได้ manual ด้านข้างนะครับตัว 70 เนี่ยเขาจะมีก้านวัดใช่ไหมครับแต่ตัวเนี้ยเขาจะมีตัวเซ็นเซอร์วัดอยู่ที่แกนเลยนะครับใช้งานแม่นยำนะครับ
ใช่ เจอมาเลย
เขาจะมีระบบเซ็นเซอร์นะครับลงปุ๊บเขาก็จะทำงานอัตโนมัติเองตัวก้านวัดข้างเครื่องนะครับตัวนี้นะครับเหมือนตลับเมตรแบบนี้นะครับก็จะเป็นระบบเซ็นเซอร์นะครับเวลาดึงปุ๊บเขาก็จะมีตัวเลขขึ้นมาหน้าจอเลยตัวด้านล่างเองเนี่ยเขาก็จะมีเซ็นเซอร์ให้นะครับ ก็เอาไว้เลเซอร์ขณะยิงที่เราจะแปะตำแหน่งข้างล่างก็คือจะมีเลเซอร์ยิงให้ว่าตรงไหนคือกึ่งกลางด้านล่างจะมีลูกศรปรับขึ้นปรับลงนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเลื่อนระดับตั้งค่าตัวเลขเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับส่วนด้านซ้ายเนี่ยเป็นโหมดเลือกของอลูด้านบนนะครับกดที่เดิมนะครับมันจะวนกลับมาที่เดิมเป็นวงกลมทีนี้ด้านขวาจะเป็นเช็คค่าเศษหมายว่าถ้ามันได้05นะครับเราอยากรู้ว่าเศษเท่าไหร่นะครับกดนะครับมันจะเป็นเศษให้ก็อาจจะเป็น03 07ตัวนี้จะเป็นตั้งค่าหลังเครื่องกดเข้าไปแต่ไม่แนะนำนะเพราะว่าเดี๋ยวลูกค้าไปกดผิดนะครับเดี๋ยวการวัดค่าต่างๆมันจะเพี้ยนไปนะครับไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่
นำล้อขึ้นมาแล้วครับก็เราก็ต้องดูก่อนว่าประเภทล้อเป็นแบบไหนสำหรับการตั้งค่าของแต่ละล้อเนี่ยมันจะต่างกันอยู่2แบบแบบแรกก็คือแบบกระทะเหล็กนะครับแล้วก็อลูต่างๆนะครับส่วนที่เป็นอลูเอสจะตั้งค่าของคนละแบบเลยผมจะไล่จากที่เหมือนกันก่อน3ล้อก็คือล้อกระทะเหล็กวิธีการวัดนะครับดึงเข้ามาหาขอบล้อด้านในแบบนี้
ได้
ตรงที่เราตอกนี่นะ โอเคทีนี้ปล่อยกลับ ก็จะขึ้นมาให้เอาฝาครอบลง แค่นี้เลยนี่เห็นไหมเขาจะเปลี่ยนให้
ล้อ
6.6 ขอบ 15โอเคครับทีนี้มันได้มา35กรัมสมมุติว่ามันมาอย่างนี้นะครับเรากดลูกศรขึ้น เห็นไหมฮะล้อเขาจะหมุนเองและเขาจะหยุดในตำแหน่งที่เราตอกเองทีนี้ผมจะทำการตอกเข้าไป
อ
ทีนี้นะครับเวลาเราตอกเสร็จแล้วเราจะหาตำแหน่งด้านข้างนะครับเราไม่ต้องดันมันนะครับเพราะว่าเขามีเบรกอยู่นะครับให้เรากดลูกศรขึ้นเหมือนเดิมครับแบบนี้ครับจะขึ้นก็ได้จะลงก็ได้แต่ว่าตัวนี้มันไม่วิ่งมาแล้วเพราะว่ามันเป็นศูนย์แบบนี้ผมตอกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทำการหมุนได้เลย
มันศูนย์
เมื่อกี้เราถ่วงแล้วเราขึ้นมาใหม่ก็00นะครับตัวค่าเขาถือว่าแม่นยำอยู่นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นโหมดที่เราต้องกลับมาใช้เป็นอลูเอตรงนี้นะครับเขาจะตั้งค่าให้อัตโนมัติเลยเราจะวัดหาตำแหน่งจุดแปะ แบบนี้นะเราก็จะดึงเข้ามานะครับ
ไหนเราก็ดึง
ปกติผมวัดขอบใช่ไหมทีนี้ผมว่ามาวัดที่ตำแหน่งแปะแล้วถ้าเสียงติดแล้วนะครับดันต่อเลยครับให้มาถึงจุดแปะที่ด้านในเลยแบบนี้ทีนี้โหมดนี้นะครับดึงกลับได้เลยถ้าเขาว่าไม่เสียงติดแล้วตัวเลขจะไม่ค่อยคุ้นหน้าคุ้นตาหน่อยนะครับสังเกตดูสัญลักษณ์ด้านข้างครับเขาจะให้วัดตำแหน่งแปะแรกตำแหน่งแปะที่2ด้านในการวัดแบบนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถเอาฝาครอบลงได้เลยเพราะว่าตัวเครื่องเองเขาจะหาโหมดที่ถูกต้องเนี่ยมันจะหาเองนะครับเราไม่รู้ว่าแต่ละโหมดเขาให้แปะตรงไหนให้ต่อตรงไหนสังเกตว่าจะมีสีอยู่สีเขียวอยู่ด้านล่างครับแล้วมีเลเซอร์วิ่งตรงนี้เขาจะบอกให้เราแปะด้านในนะครับแล้วก็แปะด้านล่างจากนั้นเราก็จะเตรียมตะกั่ว20
ใช่
กรัมกดลูกศรขึ้นครับ นำฝาครอบลงเลยครับ โอเคครับผมทีนี้เราจะมาไล่ตะกั่วละไล่หาตำแหน่งที่มันเบานะครับจะได้ไม่ต้องติดแหว่งไปแหว่งมา
ใกล้
ไฟเขาวิ่งมาด้านล่างถ้าตรงแบบนี้เราต่อได้เลยข้างหนึ่งไล่นะข้างหนึ่งเพิ่ม เห็นไหมฮะเป๊ะเลย ล้อตัวนี้นะครับจะเป็นล้อสายซิ่งแล้วกันเนาะเวลาเราถ่วงเข้าไปปุ๊บเนี่ยปั๊มเบรกนะครับมันจะไปขูดนะครับไปโดนพวกเม็ดตะกั่วนะครับทำให้หลุดมันเป็น static สามารถถ่วงได้จุดเดียวเอาฝาครอบลง
เสร็จติด
หลังจากที่เรากดเราไม่รู้เรากดดูนะครับเราก็วัดค่าตามนี้ได้เลย ตัว A ตัว B เขาจะขึ้นมาฝาครอบลงได้เลย เห็นไหมฮะการวัดค่ามี2แบบแต่เวลาเราวัดค่าแบบเดิมนะครับมันจะเด้งมาหา dynamic เลยก็คือเป็นตะกั่วตอกซ้ายขวาเราก็ต้องกดอลูไปครับเลือกโหมดก่อนพอถ่วงเสร็จปุ๊บเราก็กลับมาเลือกโหมดเขาอีกทีกดล้อนะครับไฟเขาจะวิ่งมาเหมือนกันเห็นไหมเท่ากันเลยเดี๋ยวเท่ากันแล้วเขาจะล็อกให้แปะด้านบนนะเพราะว่าตัวเขาบอกให้แปะด้านบนนะครับ
ค่ะว่า
เรียบร้อยครับ00เลยไม่ยากไม่เย็นเลยนะครับ
นี่นะคะ แม่นยำมากเลยนะคะแล้ววิธีการดูแลรักษาล่ะคะพี่ช่าง
ใช่ อาจจะต้องเป็นระบบไฟแล้วกันครับผมเพราะว่าตัวข้างในมีอินเวอร์เตอร์อยู่นะครับถ้าเกิดว่าไฟตกนะครับหรือว่าไฟเกินเนี่ยอินเวอร์เตอร์ของเขาก็จะมีปัญหาได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องมอเตอร์เนี่ยครับหลักๆเลยนะครับมันล็อกนะครับอย่าเอามือไปหมุนนะครับแต่ว่าถ้าทำบ่อยๆเนี่ยไอ้ลานล็อกข้างในเขาจะเริ่มสึกนะครับจอพวกนี้อย่าให้ตากแดดนะครับเดี๋ยวจอ
ค่ะ ค่ะ
burn นะครับจุดที่ติดตั้งนะครับควรจะมิดชิดหน่อยนะครับอย่าให้เด็กเข้าไปเล่นนะครับเด็กไปงัดอะไรเงี้ยหักมาก็ไม่ควรนะครับเพราะว่ามันเป็นเซ็นเซอร์ต่างๆเนาะแล้วก็การใช้งานเนี่ยไปเรื่อยๆเนี่ยไม่รู้ว่าจุดใดจุดหนึ่งอาจจะมีน็อตหลวมหรือเปล่านะครับก็ทำการขันหน่อยนะครับ
สำหรับวันนี้นะคะทรายแล้วก็พี่ช่างต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ